สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ 4 in 1 เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น PCO ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น PM 2.5 รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
ท่านทราบแล้วนะครับว่าใคร ที่ เอาประชาชน มาเป็นข้ออ้าง มาเป็นตัวประกัน เพื่อประโยชน์ของตัวเอง สิ่งที่เขาพูดในสภาแต่ละอย่างฟังไม่ได้ครับ มันเป็นการโจมตี ทางการเมืองเท่านั้น เพราะว่าในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ร่างกฎหมายกัญชงกัญชา มันประกอบไปด้วย ผู้แทนของทุกฝ่าย แล้วร่างของมันได้รับการ ยอมรับได้รับการ เห็นชอบ นะครับจากกรรมาธิการเสียงข้างมากเป็นที่เรียบร้อย เราอยู่ในรัฐสภาเราต้องยึดถืออะไรครับ เสียงข้างมากสมัยก่อนคนไม่ยึดถือเสียงข้างมากก็ไปบอกเขาว่าไม่เคารพกฎหมาย แต่เมื่อถึงเวลาตัวเองกลับไม่เคารพเสียงข้างมากที่ตัวเองได้ทำไว้ แล้วยิ่งไปกว่านั้น ร่างกฎหมายกัญชาก่อนถึงวาระตั้งคณะกรรมาธิการ ได้รับ การเห็นชอบ ในวาระแรกที่เขาเรียกว่าเป็นวาระรับหลักการครับ ร่าง ที่ ผ่านการรับหลักการของพรบกัญชา มีมาตราแค่45มาตรานะครับ เมื่อเข้าไปสู่กระบวนการกรรมาธิการชั้นกรรมาธิการมีท่านสุประชัยเป็นประธานท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับท่านเป็นกรรมาธิการด้วย แล้วก็กรรมาธิการอื่นๆอีกมากมายทุกฝ่าย นะครับอาจารย์ท่านประสิทธิ์ชัยก็อยู่ด้วย ท่านทำจาก45มาตรา ออกมาเป็น90มาตราตอนแรกท่านทำเป็น120กว่ามาตราผมบอกบ้าแล้ว นะครับถ้า120กว่ามาตรานี่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันจะขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลยท่านก็อุตส่าห์ไปลดมาเหลืออยู่90มาตราครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายช่วยคิดนะครับ ว่าสิ่งที่มันเข้าไปด้วย45ข้อที่เป็นระเบียบแล้วมันหลุดออกมาเป็น90ข้อเนี่ยมันแน่นหนาขึ้น มันมั่นคงขึ้น มันเข้มงวดขึ้นหรือมันหลวมครับ ถ้าเข้าไป45แล้วออกมา8ไอ้นี้สมควรครับที่จะต้องถูก อภิปรายต้องถูก วิพากษ์วิจารณ์แต่ที่ท่านเข้าไป45แล้วท่านออกมาเป็น90ตรงนี้ผมถือว่า ถ้าเราดูตัวเลขมันฟุกพอดีนะครับมันคือ2เท่า ของตอนเข้าไปออกมาเนี่ยมันเข้มงวดขึ้นเป็น2เท่าครับท่าน มันไม่มีทางที่จะ สะเพร่า เหมือนที่คนพยายามจะพูดนะครับไอ้คน พูดคือนักอภิปรายครับ ไม่รู้จักไม่ได้ก็ไป เอาข้อมูลจาก Google โดยที่ต้องการจะพูดทำลายก็ไปเสิร์ช Google ว่า ส่วนไม่ดีของกัญชาเป็นอย่างไร ส่วนดีไม่พูดถึงแต่ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ แม้กระทั่งคนที่กำลังรณรงค์อยู่ทุกวันนี้ที่จะไม่ให้เอากัญชานะครับที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยอยู่นะครับ แฉไปไถไปเนี่ย นะครับ ทุกคนบอกแต่คำว่าไม่เอากัญชาแต่ไม่มีใครท่านไปดูไม่มีใครสักคนเดียวที่บอกว่าไม่เอากัญชาเลย ทุกคนจะต้องติ่งด้วยคำว่า ทางการแพทย์โอเคเสรีไม่โอเค โทษนะพรรคภูมิใจไทยบอกแล้วกูเคยเสรีเมื่อไหร่ เคยพูดเมื่อไหร่ว่าเป็นกัญชาเสรี ไม่เคยครับ เสรีอย่างไรก็ต้องอยู่ในกรอบทางการแพทย์และสุขภาพ แม้กระทั่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็ยังกลัวเสียคะแนนจากพวกท่านนี่แหละครับก็เลยไปพูดว่าการแพทย์โอเคสุขภาพโอเคแต่เสรีไม่โอเค กลัวพวกท่านไม่เลือกไงแต่พวกท่านก็ไม่เลือกอยู่ดีแหละเพราะเห็นพฤติกรรมเขาแล้วนะครับเห็นพฤติกรรมเขาไปแล้ว ผมถึงกราบเรียนว่าดีแล้วครับที่มันเกิดเหตุเช่นนี้ครับท่านครับท่านจะได้ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป1 ล้านกว่าเสียงที่มอบให้พรรคภูมิใจไทยเมื่อคราวที่แล้วใน นโยบายกัญชาทางการแพทย์นะครับผมกราบเรียนนะ นโยบายกัญชาทางการแพทย์และพวกท่านคือทำให้พรรคภูมิใจไทยได้ เข้ามาบริหารบ้านเมืองในช่วง4 ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะเรา ทำการสำรวจว่าคะแนนนะครับมันเพิ่มมาจากไหนก็มาจากพวกท่านนี่แหละครับก็ขอเพิ่มมากกว่านี้แล้วกันครับแล้วทุกอย่างมันก็จะ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีการที่จะ เป็นอื่นไปได้ หลักการยังอยู่ นโยบายยังอยู่การปฏิบัติทำเรียบร้อยแล้วร่างกฎหมายยังอยู่เหตุผลยังอยู่ นะครับคนที่จะไม่อยู่คือคนที่ต้านกัญชาครับนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ แล้วก็ยังเหลืออีกท่านหนึ่งครับท่านประสิทธิ์ชัยหนูนวลนะครับที่บินตรงมาจากพัทลุงนะครับเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยครับอีกครั้งครับ
ครับผมมี สองประเด็นครับ ต่อเนื่องจากรอบแรกเนี่ยนะครับประเด็นแรกเนี่ย ผมอยากชวน คนไทยทุกคนมองภาพอนาคตครับ แล้ววันที่สองเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ไปถึงภาพอนาคตนั้นนะครับ อันแรกเลยเนี่ย ผมคิดว่าโดยสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่เรากำลังเจอตอนนี้ครับโดย ภาวะทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ย ในอนาคตเนี่ยครับเดาได้เลยว่า คนไทยจะเป็นโรคมากขึ้นในแต่ละครัวเรือนครับ แล้วถ้าในอนาคตเราเจอภาวะโรคระบาดอีกอย่างเงี้ยครับ สิ่งแวดล้อมก็เสื่อมลง และสิ่งสำคัญคือภาวะทางเศรษฐกิจครับ และเมื่อภาวะทางเศรษฐกิจของครัวเรือนเนี่ยลดลงเนี่ยและเมื่อมีคนป่วยหนึ่งคน เท่ากับว่าเงินเก็บในครอบครัวจะไม่เหลือเลย เราจะต้องเผชิญภาพอนาคตแบบนี้กันไปตลอดหรือว่าเราจะสร้างจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนภาพอนาคตทางสุขภาพกันตั้งแต่บัดนี้ เพราะการเปลี่ยนภาพอนาคตของภาวะสุขภาพเนี่ยมันเท่ากับเปลี่ยนภาพอนาคตของระบบเศรษฐกิจในครัวเรือนด้วย แล้วทั่วโลกครับพิสูจน์ชัดเจนว่ากัญชาเนี่ยมันสามารถรักษาโรคได้ แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นผม คิดว่าภายใน5ปีครับ กัญชาเนี่ยมันไม่ใช่ดีเด่นเฉพาะประเทศไทยนะครับ กัญชามีทั่วโลกแต่ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า เวลานักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศจะเดินทางมาทั่วโลกเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าไปในตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยหนึ่งในประเทศที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาก็คือประเทศไทยครับ เพราะ ซาติว่าเพราะแคนนาบิสของประเทศไทยเนี่ยมันสุดยอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งจะจิ้มไปไหนจิ้มมาประเทศไทยก่อน แล้วภาพอนาคตของเราจะกลายเป็นผู้นำระดับโลกในวงการกัญชา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกินเลยอะไรเลยครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเราเอามูลค่าทั้งโลกของกัญชาเนี่ยแล้วประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง การกระจายตัวทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยมันกระจายตัวมหาศาลครับ ตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดมัน 300,000 ตำแหน่งนะครับ และจ้างผู้สูงอายุด้วยครับ ช่วงโควิดเนี่ยตัวเลขของแคนาดาโตเป็นแสนล้านนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดตั้ง ระบบติดตั้งกฎหมายที่ดีนะครับ มันจะเป็นจุดพลิกฟื้นที่สำคัญของระบบสาธารณสุข และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจุดสำคัญของการเพิ่มรายได้ของประเทศ พวกผมอยู่ภาคใต้เนี่ยชัดเจนมากนะครับ ว่า พอวันนี้เลยนะครับ ฝรั่งเดินทางมาวันนี้ แรงจูงใจอันดับหนึ่งคืออะไรไหมครับ ที่หลายคนไม่กล้าพูดอ่ะ แต่พี่ๆในวงการท่องเที่ยวฟันธงว่ามันคือกัญชาครับ กัญชาที่อันดามันเนี่ยเขาใช้มาไม่รู้เท่าไหร่ครับ แล้วเราเพิ่งลงไปเกาะพะงันปลูกกันมาเป็น100 ปีครับ ถามว่าถ้ากัญชามันไม่ดีแล้วปลูกแล้วคนติดกันทั้งประเทศคนเกาะพะงันคงเสียสติไปหมดแล้ว แต่ประเด็นวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงพื้นที่หนึ่งในประเทศไทยว่าพื้นที่ไหนรักษาภูมิปัญญาไว้ได้มากที่สุดคือเกาะพะงัน และสายพันธุ์ก็พัฒนาเพราะฝรั่งเอาดอกกัญชามาด้วยครับ เอาเม็ดมาผสมกันมาเป็น100 ปีครับ และนี่คือภูมิปัญญา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาพอนาคตอย่างนี้ สุขภาพของเราจะดีครับ เศรษฐกิจของเราจะดีครับ และผมอยากจะย้ำเป็นประเด็นสำคัญเหมือนที่พูดตอนต้นว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนระบบสาธารณสุขของประเทศ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง